สบายดีสุขจะเริญพรอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่วังน้ำเขียวก็คือว่าบรรยากาศเย็นดีเนาะทางขณะไซบุญเฮาก็ได้มาฮอดจอดถึงวังน้ำเขียวเมืองอนุวงศ์เป็นสมบูรณ์คือถือว่าได้มาเป็นครั้งแรกครั้งทําอิฐเนาะ บรรยากาศก็ถือว่าอากาศดีแห้งเนาะเยน็นสบายโดยแล้วได้เดินทางมาหอดตอนคำคำเนาะตนันแรงรดีงามพรไดิเท่ากับบรรยากาศเย,นยน็นๆน้ำลาย คือว่าวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามอ้อมหอบไปด้วยภูเขาแล้วก็มีสายน้ำลำธารไหลลงมาถ้าวาพุผู้ได้มาเมนบบผิดหวังเนาะเรื่องอากาศเมนสดื่นดี